สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับทาง MassAutoCar นะครับวันนี้ก็ถือว่าสบายๆครับในช่วงสถานการณ์โควิดพอดีเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบตามติดชีวิต <laughs> นักรีวิวรถยนต์บ้างแล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยผมจะต้องแบบไปเอามอเตอร์ไซค์นะครับตอนนี้ก็มาซื้อชาเขียวกินก่อนนะครับแล้วก็ยานพาหนะของเราในวันนี้ก็จะเป็น Mazda BT50 4x4 Double Cab SP รุ่นท็อปสุดนะครับ เดี๋ยวผมให้ไอ้เจ้าต้าขับไปผมถ่ายรีวิวไปเสร็จหมดแล้วนะครับถ่ายรีวิวไปเสร็จหมดแล้วนั่งในรถตอนนี้นะฮะขอความร่วมมือนะครับต้องใส่หน้ากาก ผมจะบอกว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบ VLOG แหละนะครับ vlog แล้วแต่คนจะเรียกนะคลิปเนี้ยผมจะลงคอนเทนต์ที่ Mass Auto Car ใช่ไหมเพื่อที่จะบอกแฟนๆหรือคนที่ติดตาม Mass Auto Car ว่าฝากไปติดตามช่องผมด้วยช่องของผมอีกช่องหนึ่งก็จะชื่อนี่แหละชื่อผมเลยนะครับ Tra-gul Lintamitr นะครับก็ อันนี้จะเป็นแบบบอกเล่าเรื่องราวในชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆถ่ายง่ายๆนะครับสไตล์แบบอย่างเงี้ยนะครับ GoPro มือถือแล้วแต่นะครับจะได้ดูว่าไว้วันๆหนึ่งผมทำอะไรบ้างเผื่อบางทีแบบเราจะได้เข้าใจวิธีการทำงานของคนรีวิวอาจจะเห็นแต่ว่าเอ้ยขับรถหลายรุ่นนู่นนี่นั่นไปนู่นไปนี่แล้วมันดูง่ายจังเลยก็เดี๋ยวจะฝากช่องส่วนตัวไว้อีกช่องหนึ่งแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็เลยแบบเอามาบอกทางนี้ก่อนบอกกล่าวทางนี้เพราะว่าทางนี้คนเยอะกว่าทางนู้นยังไม่ค่อยมีคนติดตามนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็ ยานพาหนะนะครับ BT50 ผมมีภารกิจอย่าเรียกว่าภารกิจเลยเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับไป service ที่ Triumph รามอินทราเป็นศูนย์ใหม่อันนี้ไม่ได้ค่าโปรโมทจากเขานะครับคือผมเนี่ยใช้มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับแล้วก็รถเนี่ยไม่ได้ขี่มาตั้งแต่โควิดปีที่แล้วเลยทำนู่นนี่นั่นน่ะแล้วก็ไม่ได้มีเวลาไปแบบทำอะไรมากมายก็ปล่อยรถมันแล้วรถมันก็ไม่ติดไงมันจังหวะแบบรถมันครบประมาณสักเกิน3ปีมาแล้วแบตมันก็เริ่มเสื่อมด้วยผมก็ลืมไปเลยนะครับถึงเวลาโควิดรถไม่ได้ขับ ไปกันใหญ่เลยก็สตาร์ทไม่ติดเปลี่ยนซื้อแบตมาเปลี่ยนปรากฏว่าไปย้ำสตาร์ทนะครับฟิวขาดไปอีกตอนแรกไม่รู้ว่าฟิวขาดนะครับก็เลยให้รถ ไทรอัมพระราม 5เนี่ยเอารถมายกไปก็ดีเขาบริการเขาดีนะบริการเขาดีนะจากบ้านผมก็คิดตามระยะทางครับแต่ว่าไม่ไกลมากก็เลยให้เขามายกไปแล้วก็ถึงเวลาพอดีต้องเปลี่ยนยางด้วยผมก็ยังไม่เคยเข้าไปเหมือนกันนะครับเอารถไป service แต่ยังไม่เคยเข้าไปที่โชว์รูมเขาเลยไทรอัมพระราม 5 จริงๆก็น่าจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดไม่ใช่สิไทรอัมรามอินทราแล้วก็วันนี้เราได้ BT50 วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเอารถเสร็จผมต้องเอา BT50 ไปคืนหลังจากถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็คือ Double Cab DBL SP 3.0 ลิตร 4x4 ตัวนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะเห็นกันมาหมดแล้วนะครับเบาะนะฮะเบาะหนังสีน้ำตาลฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าเฮ้ยขับเป็นไงบ้างต้า
ดีพี่
เฮ้ยดีแล้วดีทุกคัน
ดีดิก็เหมือนดีแม็กอะ
ฮะเอาไปที่ไหน ราคาตัวรถ 1,153,000 บาทนะครับ ถูกกว่า D-Max 4,000 แต่ D-Max มีชุดแต่งนี่ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ Mazda เครื่องเดียวกันเลย 3.0 ลิตร 190 แรงม้า 450 นิวตันเมตรนะครับ กล้องมาเป๊ะเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับ มี diff lock ให้นะครับ ในรุ่นนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto หน้าจอ 9 นิ้ว แต่ถ้าเป็นรุ่น S จะได้หน้าจอ 7 นิ้ว ได้ Air Auto แยกฝั่งซ้ายขวานะครับพวงมาลัย multifunction มี cruise control แต่ว่าไม่มี Adaptive นะครับ นะให้ดูแค่นี้พอ เดี๋ยวไม่ไปดูคลิปเต็ม เบาเบาเบาซ้ายนี้มา
ใช่ใช่
ชื่ออย่างเป็นทางการของเขาคือ Central Bangkok ตอนนี้ก็มีตัวใหม่นะ Trident นะ ผมไปขี่มาแล้ว Trident มีขี่ดีมากเลยนะคุณผู้ชม 300,000 เอง ถูกกว่ารถผมอีก แล้วรถกูอยู่ไหนอ่ะรถอยู่นี่ รถผมอยู่นี่ คันกลางคันกลางเนี่ย นี่ครับที่ผมเอาไปมาก็คือ เปลี่ยนฟิวส์นะครับ แล้วเขาก็มีแบบ service ที่เป็น recall ของ Triumph ด้วย นะครับฝุ่นเต็มเลยรถผมแบบ แต่ที่ผมเอาไปทำมาเพิ่มก็คือ ยางมันหมดไง ผมก็เลยไปเปลี่ยนยาง ยางเก่าในยางติดรถนะครับ แล้วรถไม่ได้ขี่ เดิมเนี่ยมันเป็น Pirelli OEM นะครับ ยางที่แบบ ใส่มาจากโรงงาน อันนี้ก็คือเปลี่ยน ผมเลือกเป็น Metzeler มานะครับ Metzeler ตัวนี้คือไซส์เท่าเดิมนะครับ ยางหลังเนี่ยไซส์เท่าเดิม 150 นะครับ 150 70 ขอบนั้นเป็นขอบ 17 นิ้วมันหายางใส่ยากหน่อย จริงๆมันมีอย่างมี Continental นะครับ Continental ประมาณสักหมื่นเกือบ 12,000นะครับ ตัวเนี้ย 9,550 บาท อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ แต่ว่าอันนี้คือเปลี่ยนเอง อันนี้จ่ายเองแต่ผมเห็นแล้วดอกสวยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าคุณสมบัติเนี่ยรีดน้ำดีนะครับร่องนี้จะเป็นร่องแบบรีดน้ำร่องนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่า C8 นะครับ Metzeler C8 คือรถไม่ได้ขี่นานมากสนิมจะต้องแบบล้างทำความสะอาดซะหน่อยนะครับ แต่คือตัวยางหน้านี่แหละที่ผมเปลี่ยนขนาดนะครับ ยางหน้าเนี่ย 17 เท่ากันนะครับ เดิมเนี่ยหน้ามันจะแคบกว่านี้นะครับ เดิมอ่ะหน้ามันจะ 100 มั้ง ผมขยับหน้ามาเป็น 110 แก้มยางผมไม่แน่ใจว่าของเดิมอ่ะเท่าไหร่ แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ 80 ผมไม่แน่ใจว่าแก้มยางเปลี่ยนไหมนะ คือผมต้องการหน้ากว้างขึ้นเฉยๆ ก็เปลี่ยนขึ้นมาได้แค่เบอร์เดียว จาก100ก็เป็น 110 ต้องการหน้ากว้างขึ้นหน่อยเผื่อเทแต่มันก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก <laughs> นะครับส่วนใหญ่ก็ใช้ยางหลังแต่ว่าก็จะได้หน้าสัมผัสมากขึ้นนิดนึงแล้วก็ดูเต็มขึ้นเพราะว่าของเก่าหน้าจะแคบกว่านี้นิดนึงนะครับผมอยากให้มันเต็มอ่ะมันเต็มกับเป็นบังโคลนมากขึ้นนะครับอันนี้รถผมเองจริงๆผมเคยแบบตอนออกมาใหม่ๆผมก็แบบถ่ายคลิปรีวิวนะแต่ไม่ได้ตัดนะครับหลายปีละนะฮะก็ถือว่าราคาโอเคนะครับ Metzeler เนี่ยก็จะเป็นโลโก้เป็นช้างตัว Metzeler เนี่ยจริงๆเนี่ยปกติเราจะคุ้นชินกับยางที่มันเป็นยางสไตล์แบบ ออฟโรดหน่อยนะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นยางทางเรียบของเขาตอนนี้คือมันยังไม่ได้ run อ่ะมันยังไม่ได้วิ่งเยอะนะครับนี่คือออกมาแล้วก็วิ่งเลยเดี๋ยวต้องวิ่งไปสักระยะทางนึงนะครับยางมันถึงจะได้แบบค่อนข้างที่จะยึดเกาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเอ๊ะความคงทนเป็นยังไงบ้างเผื่อใครสอบถามยางนะครับตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยคงทนไหม Metzeler นี่ก็อาจจะแบบบางคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อแต่ว่าถ้าคนบางกลุ่มเขาอาจจะแบบเคยได้ยินมาอยู่แล้วรถผมก็เห็นแบบนี้ได้ ขณะปีที่แล้วไม่ค่อยได้วิ่งนะครับแต่ว่าช่วงที่ออกมา 2-3 ปีแรกก็ 10,000 โลแล้วนะ <laughs> คงไม่ได้ขาย ตัวนี้คงไม่ได้ขาย อนาคตไม่แน่ นะครับ จริงๆก็เป็น Street Cup จริงๆมันจะมีตูดมดแต่ผมถอดออกไปขี้เกียจตรงนี้มันชอบเป็นรอย นะครับผมก็เลยแบบ เอาออกไปใส่อันนี้ก็ซ้อนได้ด้วยแต่เดี๋ยวเวลาแบบไปไหนมาไหนเป็นทางการหน่อยก็ใส่ตูดมดนะอันนี้เป็นเครื่อง900นะครับฝากไปติดตามในช่องส่วนตัวด้วยนะครับทำให้เราแบบได้รู้จักกันมากขึ้นรู้จักการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์นะครับหรือว่าชีวิตของคนที่ทำงานรีวิวรถเนี่ยวันๆหนึ่งต้องทำอะไรบ้างต้องเตรียมข้อมูลยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับกินข้าวหรือมีอะไรที่เราได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับเป็นความคิดเห็นที่มันอาจจะแบบส่วนตัวมากขึ้นก็ได้ก็ฝากท่านกดติดตามอีกช่องทางไว้ด้วยนะครับ Tra-gul Lintamitr ลอง search ดูได้นะครับก็เป็นช่องส่วนตัวแล้วก็ติดตาม MassAutoCar ด้วยแล้วกันนะครับก็เป็นช่องของผมทั้งสองช่องแหละนะครับแต่ว่าช่องนี้เป็นช่องของการทำงานอีกช่องนึงจะเป็นช่องส่วนตัวแล้วกันนะครับก็สวัสดีครับ